มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
ท่านผู้อำนวยการหัสพงศ์ มรกต
ดวงได้เปล่งประกา
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวายสอ
ย
วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ
เป็น ดาวด้วยมือของใคร
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง
ขอให้เป็นผู้สร้างผู้ให้ โดย ไม่หวังสิ่งใด
สมรสกับ
ตอบแท
นางทานทิพย์
น
มรกต
เพียงเราพบโคจรวิธี
มีบุตรธิดาสองคน
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สดใส
ประวัติการศึกษา จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่จากโรงเรียนวัดบ้านจอม
ทุ่มเทกายและใจ ด้วยแรงแห่งรัก
ตำบลสองชั้นอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์
จึงมีดาวนับล้านดวง
ชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนชุมชนบ้านสองชั้น
แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้า
จบชั้น มศสามจากโรงเรียนกระสังพิทยาคม
งสรรค์ ใจ
อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
รวมความรักมากราบแทบเท้า
จบชั้นมศ ห้า จากโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์
ดาวเป็นมาลัยมาเคล้า ใจครู
จบ ปกศสูง
สอง
เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป
ครูที่ทำให้โลกงาม
จากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์
กลายเป็นสองมือ
จบปริญญาตรีศึกษาศาสตรบัณฑิต
น้อมก้มกราบครูผู้ให้
เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป
ชี
จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
วิต
ปริญญาโทศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
คือครูผู้คอยปั้นเรา
ประวัติการรับราชการ
เป็น ดาวดวงที่สดใส
บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูสองระดับสองขั้นเงินเดือนสองพันสองร้อยห้าบาท
ทุ่มเทกายและใจ ด้วยแรงแห่งรัก
เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
มีดาว
สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่โรงเรียนกระสังพิทยาคม
แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
เลื่อนเป็นอาจารย์หนึ่งระดับสาม
ในความรัก
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้ห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ที่ครูเป็นผู้สร้าง
โรงเรียนกระสังพิทยาคม
รวมความรักมากราบเทพทอง
อาจารย์สองระดับห้าเมื่อวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจ
โรงเรียนกระสังพิทยาคม อาจารย์สองระดับเจ็ด
ครู
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดกันยายน
สองมือ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือ
โรงเรียนกระสังพิทยาคม ปรับเป็นครูชำนาญการเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าโรงเรียนกระสังพิทยาคม
น้อมก้มกราบครูผู้ให้ ชีวิต
ครูชำนาญการพิเศษ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนกระสังพิทยาคม เปลี่ยนตำแหน่งเป็นสายผู้บริหารสถานศึกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนบ้านดงน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรี เขต สอง อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวายสอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์ เขต สอง เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการสามสิบเก้าปีสี่เดือน
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย
ทุกดวงได้เปล่งประกา
ชั้นประถมาภรณ์มงกุฎไทย
ย
ประกาศณ
เป็น
วันที่ห้าสิงหาคมพุทธศักราช
ดาวด้วยมือของใคร
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
เป็นปีที่ เก้า ในรัชกาลปัจจุบัน
โดย ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมี